สวัสดีครับ โอเค วันนี้พี่ขอแนะนำตัวนะครับพี่ชื่อนิสิตทันตแพทย์จอนะครับ วันนี้พี่จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ในการทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับ หรือว่าเป็นการทำงานใช้ทุน ที่น้องรู้จักกันนะครับ โอเค ก็ที่จบนะครับ จบจากคณะทันตแพทยศาสตร์ ชื่อดังย่านถนนพระราม1นะครับ ก็คิดกันเองว่ามหาวิทยาลัยหรือว่ามหาลัยอะไร นะครับ โอเค แล้วพี่จบได้2 ปีแล้วนะครับ ก็ได้ไปทำงานอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นโรงพยาบาลเล็กๆนะครับ ประจำอำเภอนะครับ ชื่อโรงพยาบาลบ้านหนองเก้งนะครับ ก็ไปที่แรกก็อากาศดีครับ มีความสุข ทำงานไปได้สักพักหนึ่ง1 ปีก็แล้ว2 ปีก็แล้ว พี่ก็เริ่มรู้สึก อึดอัดใจคับแค้นข้องใจอะไรหลายๆอย่างนะครับ พี่ได้คับข้องใจมากนะครับ ในการที่ไปทำงานออกชุมชนในครั้งนี้นะครับ ก็คือพี่ได้รับมอบหมายนะครับ ได้ทำงานเกี่ยวกับเป็นงานประกัน คุณภาพของโรงพยาบาลครับ หรือว่า HA Hospital Accreditation นะครับน้องๆอาจจะเคยได้เรียนกันมาแล้ว ซึ่งพี่ได้รับมอบหมายในการรับผิดชอบของในเรื่องของดูแลตัวชี้วัด คุณภาพของโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งก็ทำให้จากที่พี่เคยได้แต่ทำการทรีทเมนต์คนไข้ในทำการรักษาคนไข้ และได้มีงานบริหารเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้พี่รู้สึกว่า มันไม่ใช่เป็นตัวของตัวเอง ทำไปยังไงมันก็อึดอัด อึดอัดมากๆทำได้ไม่เต็มที่เหมือนกับงานที่เคยทำการรักษาคนไข้มาก่อน ซึ่งก็ทำให้พี่ คิดได้ว่าทำไมงานพวกนี้ ไม่ไปเป็นงานของพวกหมอหรือว่าพยาบาลทำไมต้อง ให้ทันตแพทย์ หน้าหล่อๆอย่างพี่ต้องลงไปทำลงมือลงไปทำด้วย พี่ก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมงานหล่อๆนี้ทำไมไม่มีให้พี่ทำบ้างปล่อยให้ทำงานอะไรก็ไม่รู้ งานหล่อก็ก้าวไม่มีไหมทำเลย ต่อไปนะครับที่พี่หงุดหงิดมากๆเลยนะ น้องๆก็รู้นะครับว่าระบบราชการเป็นยังไง ช้า ช้าที่สุดครับช้าเหมือนตอนนี้เลยครับ ช้ามากไม่ว่าจะเป็นการลาก็แล้ว การ ค่าตอบแทนหรือค่าตอบแทนพิเศษต่างๆก็แล้ว ทุกอย่างช้าไปหมด เนี่ยนะพี่เพิ่งยื่นเรื่องไปนะ จะไปเที่ยว ที่ต่างประเทศยื่นไปตั้ง2 อาทิตย์แล้ว สุดท้ายรู้ไหมครับว่าเป็นยังไง เรื่องไม่ผ่านบอกว่าพี่ยื่นช้าเกินไปทั้งๆที่พี่ยื่นไปแล้วตั้ง2 อาทิตย์ ทำไมมันช้าได้ขนาดนี้ ไม่เร็วไม่เร็วแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ไม่เร็วแบบนี้ไม่เร็วแบบนี้บ้างไม่เร็วแบบนี้ ตลอดเวลาที่พี่ทำงานมา2 ปีนะครับ พี่ไม่ได้ว่า ต้องทำงานด้วยความสามารถด้วยความสามารถของตัวเอง ต้องโดนคำสั่งมาจากเบื้องบนมาจากผู้บังคับบัญชาเบื้องสูง ทำไมพี่ต้องฟัง มันเป็นเรื่องที่แบบ พี่ไม่ได้คิดเองไม่ว่าจะเป็น โครงการมองราชการ โครงการเด็กไทยไม่เขียนหวานอะไรก็แล้วแต่ทำไมไม่คิดเองบ้าง ทำงานแต่มีคนต้องมาสั่ง พี่ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ครับ จากที่พี่เล่าเรื่องมาน้องๆก็รู้นะครับว่าพี่ลำบากใจและอึดอัดใจแค่ไหน และในที่สุดพี่ก็ได้ทำการขอย้าย แล้วน้องคงทราบนะครับว่าคำตอบที่ขอย้าย ที่ทำงานนั้นจะออกมาเป็นยังไง สุดท้ายมันก็ไม่ผ่านเช่นเดิมครับ แต่พี่ ก็ไม่คิดว่าจะสู้ต่อกับงานนี้ต่อไปแล้ว พี่ก็เลยขอลาออกดีกว่าพี่ยอมจ่ายเงินค่าชดใช้ทุนดีกว่า ถ้าน้องๆจะทำงานโรงพยาบาลชุมชนนะครับ ขอให้น้องๆคิดดูให้ดี ต้องมีใจที่เสียสละจริงๆ เห็นแก่ตัวกับอย่างพี่ทำไม่ได้เห็นแก่เงินอย่างพี่ทำไม่ได้เห็นแก่กล้ามมันทำไม่ได้หรอก <laughs> พี่ขอลาบาย